สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวแป้งก็จะมาชมนะคะ เป็นสต็อกรถนะคะของVP นะคะหนองแขมค่ะ ก็จะเป็นเพชรเกษม 77 ค่ะ ว่าตอนนี้สต็อกเราเนี่ยรถเยอะแค่ไหน แล้วก็ลูกค้ามีคำถามเข้ามามากมายเลย ว่ารถเนี่ยถ้าเกิดพี่จองแล้วอะค่ะ จะได้รับรถเมื่อไหร่มีรถส่งมอบพร้อมเลยไหมอันนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าสต็อกรถแป้งอะเยอะแค่ไหนนะคะ ลองไปดูกันค่ะ อันนี้พื้นที่ทั้งหมดแค่ 75 ล้านไร่เอาไม่ใช่ล้อเล่นค่ะ ก็ลองดูนะคะว่าตอนนี้ดูสต็อกรถแค่คร่าวๆนู่นยาวไปถึงตัวหลังคาสีขาวตรงนู้นเลยค่ะ ข้างในก็จะมีสต็อกรถอีกลองดูอู้นู่นนู่นนู่นนะคะ นี่สุดแขนเลย สุดแขนยังแบบถ่ายไม่หมดอ่ะ คิดดู นี่ลองดูนะคะ เนี่ยลองมาชม บรรยากาศ นู่น กันเลย บรรยากาศยามเย็น แต่แดดร้อนมาก <laughs> นี่นะคะ ลองดูได้เลย โอ้ค่ะ ก็รถของเรานะคะ ก็จะมีกระบะทุกรุ่นเลยค่ะ ที่เป็นสต็อกนะคะ ก็จะมีตัว XL XL Plus XLS นะคะ ตัว Sport ตัว Wildtrak นะคะ มีพร้อมส่งทุกรุ่นค่ะ รุ่น Stormtrak ตอนนี้เป็นรุ่นเปิดตัวใหม่ก็มีเข้ามาแล้วนะคะ ส่วนรุ่น Everest ค่ะ ก็จะมีทุกรุ่นเลย และรวมถึงตัว Everest Wildtrak ส่วนเจ้า Raptor ค่ะ ก็มีเข้ามาด้วยนะคะ Raptor จะเป็น Raptor ทั้งเบนซิน แล้วก็ดีเซลค่ะ มีเข้ามาทุกรุ่นเลยค่ะ ยังไงลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อแป้งได้เลยค่ะ ดูโชว์รูมของแป้งซะก่อนว่ามันเยอะแค่ไหนนะคะ บ๊ายบายค่ะ